คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Accord ปี 15 ปี 18 และปี 20 มีให้เลือกทั้งที่เป็นแบบเบนซินธรรมดาและตัวเครื่องยนต์กึ่งไฮบริดในเดือนนี้ฟรีประกันภัยจัดส่งฟรีทั่วประเทศ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ให้อีก 1 ปี และถ้าเกิดเครดิตดีสำหรับคนซื้อรับไปเลยดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49 ไปดูกันเลยครับ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย เดี๋ยวพามาเริ่มดูตั้งแต่ตัวปี 15 ก่อนนะครับ คันนี้เนี่ยคือจะเรียกว่าเป็น generation ที่ 9 2.0 EL ตัวท็อปสุดในรุ่นของ 2.0 เบนซิน คันนี้นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นตัวลักษณะเหมือนตัว U เป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ และก็จะมี Daytime Running Light พร้อมกับตัวตัดหมอกมาให้สำหรับ Accord เนี่ยนะฮะมันเป็นรถในระดับเกรดหรูในระดับแบบ Luxury ใช้งานสบายช่วงล่างนิ่มนะครับ เครื่องยนต์นี่สมรรถนะนี่ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเลย ตัวนี้เนี่ยเครื่องเดิมเกียร์เดิม โครงสร้าง body ตัวถังทุกอย่างเดิมหมด ไส้นงไส้ในไม่มีเสียนะฮะ แล้วก็จะได้มาเป็นตัวโช้คค้ำฝากระโปรงมาตั้งแต่โรงงานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก่อนส่งมอบเนี่ยเราก็จะมีบริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ระบบไฟระบบเบรกทุกอย่างเราจัดการให้หมด เพราะนั้นคุณลูกค้าครับถึงจะเป็นตัวรถปี 15 ที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นตัวปีเก่าก็จริง แต่คุณภาพไม่เก่าตามปีแน่นอน นี่ก็คือจะเป็นตัว generation ที่ 9 นะครับ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าตัวนี้ยังถามว่าน่าใช้หรือไม่ยังน่าใช้แน่นอนตรงนี้ confirm ได้เลยสำหรับในมุมของคนขายแล้วก็แนะนำไปสำหรับในมุมของคนซื้อ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวด้านข้างกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ 2.0 G9 เนี่ยล้อจะเป็นตัวในลักษณะเหมือนกับลายใบพัด ยางเบิกใหม่แล้ว4เส้น Accord นี่มันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะว่าจะเป็นตัวดิสเบรก4ล้อนะครับแล้วก็จะมีการติดฟิล์ม คิ้วขอบกระจกทั้งสองด้านจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ fitment ตัวรถไม่ได้สูงจากพื้นมากนะฮะถ้าเกิดอย่างนั้นยืนแบบนี้ก็อยู่ประมาณช่วงหัวไหล่พอดีขึ้นลงโดยสารก็ไม่ได้ลำบากอะไรเยอะนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูในส่วนของด้านหลังตรงนี้นิดนึงฮะ ภายด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่า ถ้าเกิดอย่างพื้นฐานเนี่ยจะมีการใส่เป็นตัวกล้องมองหลังมาให้ แล้วก็ Accord นี่มันจะเป็นตัวยอดฮิตเลยนะ ถ้าเกิดยังไม่ถึง G10 เนี่ยก็คือจะเป็นตัวจอ2ชั้นนี่เป็นกล้องแบบนี้นะครับ เพราะนั้นในกรณีการถอยอะไรพวกนี้สบายได้เลย แล้วก็จะมีเป็น ยางอะไหล่สำรองให้มันเป็นแบบล้อแม็กอย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ก็คือจะเป็นตัวลายเดียวกับตัวล้อด้านนอกนะครับ ถ้าเกิดยางด้านนอกแตก ยางด้านนอกรั่ว ก็เปลี่ยนจากตัวอยู่ใต้ที่เก็บของด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว G9 ปี 15 นะครับ รถมันอาจจะไม่ได้มีแบบออปชั่นที่หรูอะไรตามแบบขนาดนั้น แต่ต้องบอกได้เลยว่าเป็นตัวรถที่น่าใช้ คราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูในส่วนของภายในกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยด้านในเนี่ยจะเป็นสี two-tone แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้ อันพูดในนามของตัวจุดเด่นเลยก็แล้วกันนะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวจอมาให้ 2 ชั้น มีตัวกล้องมองหลังม่านบังแดดไฟฟ้า แล้วก็ตัวเบรกมือจะเป็นในลักษณะของตัวเบรกมือเท้า นะครับ พวก engine ตรงตาร์ทอะไรพวกนี้มีมาให้ครบทั้งหมด แรงใช้ดี แล้วก็อัตราเร่งถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเลย หรูมากสำหรับตัวนี้นะครับ รถในราคาระดับประมาณล้านกว่าๆเนี่ย ถ้าเกิดใครที่กำลังหาแบบตัวรุ่นเก่า แต่ยังของในสภาพที่ดีอยู่ อันมีปี 15 generation ที่ 9 ตัวก่อนไม่ได้ใช้คันนี้ แนะนำสำหรับคันนี้อันขอนำเสนอในราคาเพียงแค่ 469,000 บาท เพียงแค่เท่านี้พอ คราวนี้เล่นกันแบบเป็น minor change กันบ้าง ต้องมาดูตัวนี้ได้เลยครับ คันนี้จะเป็น G9 แต่จะเป็น G9 แบบ minor change ซึ่งมันจะเป็นตัวปี 2018 เครื่อง 2.0 เกรด EL เหมือนกัน เห็นไหมฮะว่าลักษณะในการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เห็นกันอย่างชัดเจนเลยคือตัวไฟหน้าทั้งหมดจะเป็นหลอดแบบ LED หมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมี daylight มาให้เหมือนเดิม พร้อมกับตัวตัดหมอกก็จะเป็นหลอดแบบ LED ตัวนี้เดี๋ยวอันขออนุญาตเปิดตัวห้องเครื่องให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะฮะ มันก็จะเหมือนในลักษณะ gen เดียวกัน นั่นก็คือจะเป็น 2.0 นะครับ ภายในเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะ แต่ถ้าเกิดอย่างภายนอกด้านหน้าเนี่ย อันนี้แตกต่างกันอย่างแน่นอนชัดเจน นี่เหมือนกันหมดเลย เห็นไหมฮะ 2.0 เบนซินนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยเดิมๆ แล้วก็มีตัวโช้คค้ำฝากระโปรงหน้ามาให้ ฉนวนกันความร้อนสภาพสวยสภาพใหม่น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี เช่นเดียวกับตัวคันแรกที่เราได้มีการดูไปครับ ตรงนี้เนี่ยแดนก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ระบบไฟระบบเบรกทุกอย่างอันจัดการให้หมด แต่ถ้าเกิดอย่าง G9 ที่เราเรียกว่า minor change มันจะมีอีกหนึ่งอย่างที่เป็นตัวจุดเด่น นั่นก็คือจะเป็นตรงกระจกด้านซ้ายมือ ด้านใต้ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็น Honda Lane Watch นะฮะ อันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องตัวการเลี้ยวซ้ายนะครับ หรือว่ามองในจุดมุมอับสายตาได้ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเยอะล้อแม็กก็จะมีการเปลี่ยนลายไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ในส่วนของระบบเบรกนั่นคือจะเป็นตัวหน้าดิสหลังดิสอันนี้ยังมีมาให้เหมือนเดิม และก็ตัวคิ้วขอบกระจกก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ฟิล์มมีการติดมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวลองมาดูด้านหลังตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ ด้านหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบว้าวมากนะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัว G9 ตัวแรกที่เราได้ดูกันไปก่อนหน้านี้ ไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ ตัวกล้องมองหลัง อันนี้ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับยังไงก็ต้องมีมาให้เหมือนเดิมอยู่แล้ว พื้นที่ในการเก็บสัมภาระกว้างใส่ของได้เยอะกระโปรงกระเป๋าในการเดินทางอะไรอย่างพวกนี้คือแบบสบายๆเลย แล้วก็จะมีตัวแม็กอะไหล่สำรองนะ อันนี้ก็จะเหมือนกับตัว G9 ตัวแรกนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยภายในเรายังไม่ดูเป็นไปไม่ได้ คราวนี้อันขออนุญาตให้ดูตัวภายในตรงนี้กันสักนิดหนึ่งเปิดออกมาปุ๊บจะเจอกับความใหม่ในความรู้สึกที่แบบไม่ได้เหมือนกับตัวก่อนหน้านี้นะครับจอ2ชั้นเหมือนเดิมม่านบังแดดไฟฟ้าเหมือนเดิมและก็จะมีตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมกับตัวเปิดไฟหน้าตรงปลายมันจะมีไว้กดเลนวอชเห็นไหมฮะอันนี้นะครับที่เหลือเนี่ยอย่างเช่นตัวระบบ Cruise Control อะไรแบบนี้ก็มีมาให้เนี่ยนะสามารถเปิดจากไฟเลี้ยวซ้ายหรือกดจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะเป็นความหรูหราที่ตัว G9 แบบ Minor Change มีการเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับตัวปี 18 อัพขึ้นไปสำหรับคันนี้นะครับราคามือหนึ่งเนี่ยล้านกว่าแต่พอเวลามาเป็นมือสองตอนนี้ในปัจจุบันราคาจับต้องได้ง่ายกว่าเดิมเยอะคันนี้เอาไปในราคา 649,000 บาทและโปรโมชั่นเหมือนเดิมทั้งหมดฟรีประกันภัยจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านแต่ถ้าเกิดยังไม่หนำใจสำหรับ2คันที่เราดูมาเดี๋ยวเอารุ่นใหญ่ไปเลยทีเดียวจบแน่นอนไปดูไฮบริดกันบ้างครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายใน1ชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
คราวนี้พอมาเปลี่ยนจากเบนซินธรรมดาเป็นตัวไฮบริดสำหรับ generation ที่ 10 กันบ้างนะครับคันนี้ 2.0 ไฮบริดตัวแรกมือหนึ่งเนี่ยราคา 1,600,000 บาทซึ่งเป็นอะไรที่แบบสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์เยอะอาจจะต้องใช้กับตัวนี้ได้แต่ถ้าเกิดอย่างเราทั่วไปไม่ได้มีรายได้เยอะอะไรขนาดนั้นก็อาจจะลำบากในเรื่องของตัวการผ่อนสักนิดหนึ่งนะครับหน้าตาทุกอย่างมีการเปลี่ยนไปทั้งหมดไฟสำหรับในตำแหน่งของด้านหน้าจะเป็น LED ทั้งหมดเลยแต่ในแบรนด์ Honda เนี่ยจะไม่เหมือนกับ Toyota ตรงที่ว่าโลโก้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัว background สีฟ้าหรือ wallpaper สีฟ้าตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมธรรมดาคราวนี้ขออนุญาตครับให้ดูในส่วนของเครื่องยนต์ไฮบริดกันสักนิดหนึ่ง 2.0 ไฮบริดเนี่ยอันเนี้ยคือมันจะมีความแตกต่างกับตัวเบนซินธรรมดาอยู่แล้วแน่นอนในส่วนของ CC เนี่ยคือมันเท่ากันนะครับแต่สิ่งที่มันมีเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยี Earth Dream นะครับหรือว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่ไฮบริดสำหรับตัวนี้มันจะมีการเน้นย้ำในเรื่องตัวจุดเด่นเด่นจะให้ดูในส่วนภายในอีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือเครื่องเดิมเกียร์เดิมรับประกันศูนย์เนี่ยตรงนี้สามารถเข้าศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศไทยนะฮะรถสวยไม่มีชนสีดำเดิมๆโครงสร้างดีๆแล้วก็ระบบไฮบริดทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะดูรู้สึกไม่มั่นใจสามารถมาทดลองขับที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูตัวด้านข้างกันบ้างล้อแม็กจะมีการเปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้วตัวนี้เป็นลายใหม่สวยมากนะครับพร้อมรัดมาด้วยตัวยางโยโกฮาม่า จานเนี่ยจะมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้นกว่าตัวของเดิม แล้วก็สำหรับตัวหน้าดิสหลังก็จะเป็นตัวดิสอันนี้ก็มีให้เหมือนเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวโลโก้ไฮบริดจะมาอยู่ในตำแหน่งด้านข้างแบบนี้ ซึ่งมันจะเป็นอะไรในการออกแบบที่ไม่ได้เหมือนกับพวกแบบอย่างโตต้าแคมรี่นะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างตัวขอบกระจกเนี่ยจะเป็นคิ้วโครเมียมสำหรับด้านบนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มือเปิด 4 บานจะเป็นแบบโครเมียม มีตัวSmart Entry มาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ รายละเอียดด้านข้างตัวรถทุกอย่างอันเก็บให้หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อย ความสวยงามทุกอย่างจัดการให้หมดนะครับ เสาอากาศนี่จะเป็นแบบครีบฉลาม ด้านหลังนี่พวกเซนเซอร์อะไรพวกนี้คือมันไม่มี เพราะว่ามันมีตัวกล้องมองหลังมาให้อยู่แล้ว แล้วก็โลโก้ไฮบริดนะครับโลโก้ Accord ทุกอย่างอยู่ครบ คราวนี้อันขออนุญาตเปิดให้ดูในตำแหน่งของด้านท้ายกันบ้าง ตรงนี้เนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยเยอะ แล้วก็สามารถเอามือยื่นออกมาจากด้านในมาหยิบของด้านนอกตรงนี้ได้นะครับ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปสำหรับไฮบริดนี่เดี๋ยวต้องมาดูตรงนี้กันนิดนึง ตัวนี้ ยางอะไหล่สำรองไม่มีแล้วนะครับ จะเป็นตัวที่ปะยางฉุกเฉินมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่คือความใหม่สำหรับตัวรถไฮบริดในปัจจุบันตอนนี้ที่มันเปลี่ยนในรูปแบบการตลอดไปนะครับ นั่นหมายความว่าสำหรับตัวรถรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นยางในกรณีที่อาจจะเกิดการแตกการรั่ว แต่ สามารถที่ยังขับต่อได้ มันเลยไม่จำเป็นต้องมีเป็นตัวยางอะไรสำรอง ก็เป็นที่ปะยางฉุกเฉินมาอย่างเดียวทุกอย่างก็คือจบเลยนะครับ หลายคนอาจจะกังวลว่ารถไฮบริดมือสองมีความน่ากลัวในการเลือกซื้อ แต่ตรงนี้จริง ๆ แล้วคือมันไม่ใช่นะครับ ในเรื่องตัวระบบออปชันทุกอย่างมีหมด ไม่ว่าจะเป็น Lane Watch นะคะหรือว่าจุดเด่นที่เขาได้มีการโปรโมทแบบขนาดหนัก นั่นเรียกว่า Honda Sensing นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการรองรับ Navigator สำหรับตัวจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ แล้วก็จะเป็นตัว Bluetooth แล้วก็ Android Auto Apple CarPlay ทุกอย่างมีมาให้ครบ พร้อมกับตัวระบบในการดูตัว EV หรือว่าเป็นตัวระบบไฮบริดตรงนี้ใช้งานได้ง่ายมาก รองรับภาษาไทยทุกกรณีนะครับสำหรับมือหนึ่งเนี่ยราคา1,600,000 บาท แต่วันนี้ที่ปฏิพัทธ์ออโต้เอาไปในราคา 989,000 บาท รถปี 20 ไมล์ 50,000 warranty ศูนย์เหลือแบบเต็มกราฟ พร้อมส่งมอบถึงหน้าบ้านท่านแล้วตอนนี้นะครับ Accord 3 คันนี้แตกต่างกันในช่วงของระยะเวลา แตกต่างกันในเรื่องตัวความน่าใช้ แตกต่างกันในเรื่องตัวความที่มันมีออปชั่นสลับปรับเปลี่ยนกันไป ตามยุคตามสมัย แต่รถ 3 คันนี้สิ่งที่ยังเหมือนกันมากที่สุดนั่นก็คือ ความที่มันเป็นรถเก๋ง luxury ความที่มันเป็นรถเก๋งที่นุ่มนวลช่วงล่างดี performance ดีมาตั้งแต่จากโรงงาน โดยไม่ต้องเอาไปทำอะไรตกแต่งเพิ่มเติม จะออกในแนวแบบคลาสหรูก็ดี จะออกในแนวแบบคลาสซิ่งก็ได้ เพราะนั้นอย่างตรงนี้ฮะ มือหนึ่งราคามันสูงไปมือสองตอนนี้จับต้องได้ง่าย มากกว่าเดิมเยอะ แล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ ทั้ง 3 คันนี้ออกรถในเดือนนี้ดูคลิปแบบมานะ 1. ฟรีประกันภัย 2. ส่งฟรีทั่วประเทศ 3. มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปี 4. ขับฟรีอีก 45 วันนะครับ แล้วก็สำหรับคนซื้อเครดิตดี รับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49 ออกรถและดูในคลิปนี้อันให้บัตรเติมน้ำมันกลับบ้านอีก 2,000 บาท ถ้าเกิดสนใจก็เบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อเรามาตอนนี้ได้เลย ชอบคันไหนก็จิ้มเลือกพร้อมจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ